เริ่มต้นกันที่กรณีอุบัติเหตุรถไฟชนกับรถบัสนะคะที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตไป ยี่สิบ คนบาดเจ็บ สี่สิบ คนที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ จุดเกิดเหตุบริเวณจุดตัดทางรถไฟและไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดอุบัติเหตุในรูปแบบนี้นะคะและทางศูนย์วิจัยอุบัติเหตุทางรถไฟแห่งประเทศไทยก็ระบุว่า กรณีแบบนี้เกิดขึ้นด้วยหลายปัจจัยค่ะอย่างเช่นอาจจะเกิดจากคนขับขาดสมาธิหรือว่าทัศนวิสัยไม่ชัดเจนในบริเวณนั้นด้วยติดตามจากรายงานค่ะ
รั้วเหล็กและวัชพืชที่ขึ้นบริเวณจุดตัดระหว่างถนนกับทางรถไฟ ใกล้กับสถานีรถไฟคลองแขวงกัน จังหวัดฉะเชิงเทราถูกรื้อถอนออกจากพื้นที่เพื่อปรับปรุงทัศนวิสัย หลังจากเกิดอุบัติเหตุรถไฟชนกับรถบัสโดยสารเมื่อวานนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตรวม สิบเก้า คน และบาดเจ็บเกือบ สี่สิบ คน สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุบริเวณนี้ ผู้เชี่ยวชาญด้านอุบัติเหตุทางถนนสะท้อนว่าทัศนวิสัยเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ
แต่คือมันก็จะเป็นลักษณะของทางข้ามจุดตัดรถไฟที่มันเป็นเนินสูงๆขึ้นมาค่ะ เอ่อ เราก็ไปลงมาดูมันก็จะมีปัญหาเรื่องของ เอ่อ จุด จุดมองเห็นนะคะ ระยะการมองเห็นเวลาขับเข้ามาเนี่ยข้ามทางรถไฟอะค่ะ มันจะมองเห็นรถไฟที่วิ่งมาเข้ามาซ้ายขวาเนี่ยค่อนข้างลำบาก เพราะว่าถ้าอย่างทางด้านขวามือตำแหน่งที่ที่เขาถูกชนถูกรถไฟชนเนี่ยนะคะ มันจะมีแนวรั้ว รั้วที่เป็นลักษณะของรั้วโปร่งๆมีพวกต้นหญ้า มีพวกวัชพืชอะค่ะ ขึ้นมาเกาะรั้ว มันก็ทำให้รั้วเนี่ยระยะการมองเห็นอะไรต่างๆ มันก็ไม่ค่อยดี ส่วนข้างซ้ายมือเนี่ย มันจะเป็นสถานีรถไฟเก่า มันจะมีโครงสร้างพวกสะพานลอย แล้วก็มีโครงสร้างตัวสถานีนะคะ ที่มันบดบังระยะการมองเห็น ถ้าจะข้ามเนี่ย มองซ้ายมองขวาเนี่ยลำบาก คือจะเห็นรถไฟทีก็คือรถไฟเข้ามาใกล้จุดตัดมากแล้ว
สาเหตุอุบัติเหตุบริเวณจุดตัดทางรถไฟที่ไม่มีเครื่องกั้นอัตโนมัติ ข้อมูลจากศูนย์วิจัยอุบัติเหตุแห่งประเทศไทยศึกษาพบว่าปัจจัยหลักมาจากระยะการมองเห็นที่ไม่เพียงพอ มักถูกบดบังด้วยต้นไม้สิ่งปลูกสร้างข้างทางรถไฟ ผู้ขับขี่ไม่คุ้นเคยกับเส้นทาง ไม่ทราบว่ามีทางรถไฟตัดผ่านข้างหน้า ผู้ขับขี่ถูกกวนสมาธิด้วยกิจกรรมอื่นภายในรถ เช่นฟังวิทยุ คุยโทรศัพท์ คุยกันภายในรถ ผู้ขับขี่เกิดการตัดสินใจผิดพลาด คิดว่าน่าจะขับรถผ่านไปได้ทัน
ที่เป็นทางลักผ่านนะคะ บางครั้งเนี่ยมันก็ต้องดูว่า เอ่อ ถึงแม้ว่าจะเป็นทางลักผ่านก็ตามอ่ะ เอ่อ แต่มันมีปริมาณจราจรที่ค่อนข้างสูง อย่างจุดเนี้ยที่เกิดเหตุวันนี้เนี่ยก็ได้รับ เอ่อ ข้อมูลมาจากทางรถไฟนะคะ ก็พบว่า เอ่อ ปริมาณจราจรมันก็ ก็สูง คือถ้าเป็นจุดปกติอะของรถไฟเองอะก็คงจะได้ เอ่อ เครื่องกั้นไปแล้ว แต่เนื่องจากว่าเข้าใจว่ามันเป็น มันมีปัญหาอย่างอื่น เช่น เอ่อ มันเป็นทางสโลปอะไรแค่พวกนี้ค่ะ ที่มันทำให้มันไม่เข้าหลักเกณฑ์ว่าจะเป็นจุด เอ่อ ตัดที่ถูกต้องของ ของการรถไฟนะคะ ก็เลยไม่ได้รับการ เอ่อ พิจารณาให้ ให้ติดตั้งเครื่องกั้นพวกนี้
เข้อเสนอจากศูนย์วิจัยอุบัติเหตุแห่งประเทศไทยเพื่อลดปริมาณอุบัติเหตุทางรถไฟ ต้องแก้ปัญหาระยะมองเห็นของทางรถไฟ ติดป้ายเตือนเครื่องหมายจราจร เส้นจราจร ตรวจจุดที่ไม่มีไม้กั้นว่าควรมีไม้กั้นหรือไม่ และทดสอบการทำงานเครื่องกั้นอัตโนมัติ
พวกจุดตัดนะคะมันมีหลายประเภทบางคนจะต้องพิจารณาว่าจุดไหนเนี่ยควรจะต้องมีการขยับให้เป็นจากทางลักผ่านเนี่ยให้เป็นจุดตัดที่ถูกต้องตามกฎหมายควรจะต้องมีการสำรวจมีการพิจารณาอีกอีกครั้งหนึ่งนะคะดูเรื่องของ ปริมาณจราจรดูเรื่องของลักษณะทางกายภาพอะไรพวกนี้แล้วพอติดตั้งแล้วเนี่ยคือถ้ามันผ่านเกณฑ์ทุกอย่างเนี่ยก็น่าจะขยับให้เป็นจุดตัดที่มีการติดตั้งไม้กั้นได้พวกนี้มันต้องอาจจะต้องทบทวนว่าอัปเดตทำการสำรวจตัดทั่วประเทศเนี่ยอยู่ตลอดเวลา
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราเปิดเผยผลวิเคราะห์สาเหตุ หก กรณีข้อสันนิษฐานการเกิดอุบัติเหตุ คือผู้ขับรถบัสไม่คุ้นชินเส้นทาง โดยเฉพาะจุดตัดทางรถไฟ ในรถบัสเปิดเพลงเสียงดัง จุดเกิดเหตุไม่มีเครื่องกั้นทางรถไฟ แต่มีป้ายเตือนและสัญญาณไฟชัดเจน จุดเกิดเหตุมีลักษณะเป็นทางลาดชัน รถบัสบรรทุกผู้โดยสารมากกว่าปกติ และรถไฟวิ่งมาด้วยความเร็วส่งผลให้ไม่สามารถหยุดรถได้ในระยะกระชั้นชิด
ในกลุ่มของผู้บาดเจ็บและผู้ตายถ้ารายไหน จดทะเบียนประกันสังคมไว้กับทางสำนักงานประกันสังคมก็จะได้ทั้งสิทธิ์ของการ ทดแทนค่าปลงศพ แล้วก็ค่ารักษาพยาบาลส่วนหนึ่งนะครับเบื้องต้นเท่าที่สอบถามจากประกันสังคมก็คือจะได้ค่าปลงศพประมาณ แปดหมื่น บาท นะครับค่ารัฐบาลก็อีกส่วนหนึ่งนะฮะและส่วนที่สองก็คือกรณีของ รถยนต์โดยสารนะครับก็มีประกันภัยนะครับมีประกันภัยอยู่สองประเภทก็คือประกันภัยคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับอีกส่วนหนึ่งก็ประกันภัยประเภทสมัครใจคือประกันภัยคุ้มครองประเภทสาม
การแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุบริเวณจุดตัดรถไฟ รองปลัดกระทรวงคมนาคมจะเร่งปรับปรุงแก้ไขสัญญาณเตือนบริเวณจุดเกิดเหตุที่จังหวัดฉะเชิงเทราให้พร้อมใช้งานภายในหนึ่งสัปดาห์ ส่วนจุดตัดรถไฟจุดตัดทางลักผ่านทั่วประเทศ สองพันหกร้อยแปดสิบสี่ แห่ง หากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใดต้องการที่จะดูแล สามารถเสนอมาที่คณะอนุกรรมการกลั่นกรอง การอนุญาต และการแก้ไขปัญหาจุดตัดรถไฟกับถนนระดับจังหวัด เพื่อพิจารณาติดตั้งเครื่องกั้นอัตโนมัติ กระบวนการทั้งหมดจะใช้เวลาประมาณ สามสิบ วัน ขณะที่ข้อมูลสถิติพบว่าจุดตัดทั่วประเทศทั้งสิ้น สองพันหกร้อยแปดสิบสี่ แห่ง มีจุดตัดที่เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนในระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทั้งสิ้น สามสิบห้า จุด สมควรที่ต้องดำเนินการแก้ไขเร่งด่วน ใช้งบประมาณสนับสนุนจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน เพื่อศึกษาและวางแผนการทำเครื่องกั้น และการแก้ปัญหาจุดตัด